ตุ้ย ใช่ LYKYOU หรือเปล่าครับ
นี่เขายืนยันเองเลย ไหนๆเขาแนะนำตัวแล้วเรามาแนะนำตัวกันบ้างดีกว่าไหม
เฮ้ย
มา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 
ได้ดิ
ให้ให้คุณเชียร์ทองกับ คุณเลโก้เขา
อยากลงไปดื่มน้ำใหม่เลยอะ ครับผม
We let you know สวัสดีครับเรา LYKN ครับ โอ้โห ร่างทองสุด ไม่แพ้วันแรกเลยเนี่ย โห
อ่ะทีละคนดีกว่าทีละคนมาคุณวิลเลียม
ครับสวัสดีครับผมวิลเลียม LYKN ครับ
สวัสดีครับเลโก้ LYKN ครับ
สวัสดีครับผมนัท LYKN ครับ
สวัสดีครับผม LYKN ครับ
สวัสดีครับผมตุ้ย LYKN ครับ
นี่
อิ่มเอมทีเดียวเชียว
ครับผม คือบอกเลย Energy เราจะมาเบาไม่ได้เพราะนี่คือ Impact Arena เมืองทองธานี
ใช่แล้ว
ธานี
ธานี
Impact Arena เมืองทองธานีครั้งแรกของเรา LYKN นั่นเองเอ๊
ไม่ใช่ Impact เมืองทองอารีนาไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ
คุณมองผมทำไมกันครับ
ผมมองเฉยๆคุณ
อ่ะเริ่มเลยเหรอเพิ่งเริ่มนะเดี๋ยวก่อนใจเย็น
ครับผมก็
ไอ้ก่อนอื่นคือเราอยากเอ่อ welcome ทุกคนดีกว่าครับเข้าสู่ Dusk and Dawn คอนเสิร์ตของพวกเรานะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คอนเสิร์ตของพวกเรานะครับผม
ถูกต้องทั้งคนใน Impact Arena แล้วคนที่ดู live streaming อยู่ทางบ้านแล้วนะครับ อ่า นี่ช่วยสุดๆผมครับ
ครับก็ นี่เป็นวันที่สองแล้วนะครับสำหรับ Dusk and Dawn Concert
ครับผม
ผมได้เลยว่าพวกเราเนี่ยตื่นเต้นไม่หายเลยฮะ เสียดายมากเลยที่ โอ้โห วันสุดท้ายแล้วด้วย อยากจะมาแชร์ energy ดีๆกับทุกคนในนี้ตลอด สามสี่ ชั่วโมงเลยได้ไหมฮะ ได้ไหมครับ
โอ้เสียงแค่นี้ไม่มีแรงเลยอ่ะ
ไม่ไม่ด้วยความที่แบบว่าวันนี้วันที่สองอะไรอย่างเงี้ย
วันที่สอง
วันที่สองนะคือทุกคนกลับบ้านไปเนี่ยผม อ่ะสมมติแบบมีคนทำงานอะไรเงี้ยกลับบ้านไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าวันนี้มาคอนเสิร์ตครั้งที่สองแล้วแบบว่าทุกคนกรี๊ดให้สุดเสียงได้ไหมครับเอาแบบคอแตกเลย
ใช่แล้วก็พรุ่งนี้ลาหยุดงานไปเลยนะครับผม
ใช่
ไม่ใช่ ไม่ได้
ตอนแรก
ไม่ได้
จะได้พัก
แต่ถ้าแต่แต่อยากให้มีคำถามว่าบอสถามว่าเอ้ยเสียงไปทำอะไรมามันแหบเลยอะไรเงี้ย
อ๋อไป ก็ตอบไปเลยว่า
ไป LYKN มา ไปหา LYKN มาเนี่ย
ไม่แต่ว่าผมชอบมากเวลาแบบแฟนคลับมาอีเวนต์อะไรเงี้ย
ครับผม
พี่วิลเลียมคะหนูลาเรียนมาค่ะอะไรเงี้ยลาเรียนมาอะไรเงี้ย
แล้วคุณตอบว่าอะไร
อะไรนะ
คุณตอบว่าอะไร
ลาออกมาเลยค่ะ
เฮ้ย
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับเรียนสนับสนุน เรียกเหมือนเดิมโอ้
โถ่เอ้ย
ไม่แต่ผมเอาเอาเป็นว่าฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณส่วนบุคคลเนาะทุกคน
ครับ
อ่ะ
ไม่แต่ผมอยากบอกแบบว่า ชื่อคอนเสิร์ตเราเนี่ยก็เป็นชื่ออัลบั้มด้วยเหมือนกัน
เก่งมากพี่นัท
ทุกคนรู้หรือเปล่าครับ เราแกล้งไม่รู้ก็ได้แกล้งแกล้งไม่รู้เลยก็ได้
เออพวกเขาจะบอกความหมายแบบว่าจะได้อินคอนเสิร์ตมาก
จะบอกไงว่าอัลบั้มเราก็ชื่อ Dusk and Dawn เหมือนกันใครมีอัลบั้มของเราไหมครับผม
เยอะมาก
ชอบไหมครับชอบไหมครับ ชอบอัลบั้มเหรอครับ
โอ้ไม่เขินอะไรยืนกลางเลยยืนกลางเลยยืนกลางเลย
ยืนกลางเลยคุณยืนกลางเลยโอ้โห
อ่ะก็ผมขอพูดหน่อยละกันสำหรับอัลบั้มนะครับคือรู้แล้วว่าทุกคนชอบนักแต่ว่าตัวอัลบั้มของเรา คือ Dusk เนี่ยมันคือแบบความเท่
ครับ
ส่วน Dawn เนี่ยคือความความน่ารักอะไร
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับทุกคนก็จะได้เห็นเราในทั้งสองมุมมองอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็น Dusk เท่หรือว่า Dawn น่ารักนั่นเอง
ใช่ครับ
ครับผม อะไรฮะ
อย่าสนใจครับเมื่อกี้ผมไม่ไม่อยากเห็นเหมือนกัน
อ่าใช่ก็ซึ่งแบบว่าทุกคนจะเห็นแบบทุกมุมแน่นอนครับไม่ว่าจะแบบเป็นแนว dark แนวสว่างไสวอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นได้หมดเลยครับ
ครับงั้นเรามาเช็คกันหน่อยไหมว่า LYKYOU ทีมไหนแบบจะส่งเสียงดังมากกว่ากัน
อ่า
คืออย่างเวลาเราไปเจอทุกคนเนี่ยทุกคนก็จะคิดว่าเฮ้ย
เฮ้ย
ตาวิลเลียมอุ้ยบอกแบบจังเลย อ่ะติดโบติดโบหน่อย
อ่าแล้วก็มีฝั่งแบบพี่จักรพี่จักร
อุ้ย
พี่จักรพี่
วิลเลียมยาววงลูกเสือ นี่ใช่ไหมเราก็แบบอยากมาเช็คหน่อยว่าแบบประชากรฝั่ง Dusk หรือฝั่ง Dawn แบบอ่ะ
ครับ
เสียงแล้วแหละแต่ผมว่ายืนตรงนี้มันแบบได้รับแค่ข้างหน้า
อ่า
กึ่งกึ่งสามร้อยหกสิบขอไป mini stage อะไรต้องทุกคนพร้อมไหม
พร้อมครับ
นี่ทุกคนอยากให้ไปด้วย
ไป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 
สวัสดีครับทุกท่าน
อุ้ย
พอมาแล้วก็ได้เห็นทุกคนชัดขึ้นนะครับตรงนี้ พอเมื่อกี้เต้นหน้ามืดไปหน่อยมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ยอมยอมยอมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นัดชุดมี
เสียงชื่อนักเป็นพืชน่ารักมากเลย
ฮัลโหล
อ่าสวัสดีครับ
เฮ้ยชัดมาก
โอ้ คนเต็มเลยคนเต็มเลยแหม มาอยู่ mini stage เรามาเช็คเสียงกันหน่อยดีกว่า
ครับผม
ใครอยู่ทีม Dusk ใครอยู่ทีม Dawn LYKN แบ่งก่อนเลย
เท่ๆแบบผม
อ่ะฝั่งไหนฝั่งไหนอ่ะฝั่งนู้นคือ Dawn แล้วกันฝั่งนี้คือ Dusk
Dusk Dawn คืออะไร That's that's แบบเท่ๆ you know man
โอเค
just like me bro
งั้นสี่หนึ่งเลยนี่
เฮ้ยเฮ้ยตลกอ่ะขอเท่หน่อย
โอเท่
โอเค เราเป็นคนเท่ๆไว้
ขอโทษว่าน้อง
คนเราเลือกเกิดไม่ได้อะเนาะ
งั้นเราขอเราสามคนก่อนทีม Dawn น่ารัก
ทีม Dawn นะทีม Dawn
โอเคได้
ซึ่งเรามีตัวแทนความน่ารักอยู่แล้วในทีมเรา
ครับ
อ่ะคุณวงคุณเรียกประชากรชาวดอนมาขอเสียงหน่อย
เฮ้ย
นี่ยังไม่ได้เรียกนะเนี่ย
ไม่เรียกไม่ใช่มาโชว์โชว์สวย
ได้ไง
เอาละทุกคน หนึ่งสองสามใครที่ชอบความน่ารักส่งเสียงให้ดอนหน่อย
โอ้โห
ฝึกมาเยอะจะสู้หรือเปล่าไม่สู้
สู้ยากนะ
จริงเหรอยังเบาอยู่เหรอ
ฝั่งคุณมีตัวแทนความเท่ไหมครับ แน่นอน หนึ่งสองสาม
อันแน่ โอ้ยคุณนัทเขาเร็วมากวันนี้
คิดเองทำเองดีป่ะ
เออเราต้องช่วยกันอยู่ว่าเราต้อง
ใช่
อาจจะดูเหมือนอยู่เดี่ยวแต่ไม่เป็นไรเราช่วยกัน
ไม่แต่ฝั่งอย่างแต่ว่าฝั่งฝั่งนั้นก็ต้องแยกดีๆว่าเสียงเฮเสียงหัวเราะ
พูดเก่งนะพูดเก่งนะพูดเก่งนะ
อ่ะลองดูฝั่งดัสเลย
มามาลองเอาจริงในหัวไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวคนใน
ตลกอีกแล้ว
อะไรวะ
ไม่ใส่ไมค์อยู่คนเขาได้ยินหมดเลย
ครับฝั่งเขาที่เท่
เขาบอกให้ท้องกระชับกระชับเนี่ยหนึ่งสองสาม
ขอเสียงเท่ๆกับ
เฮ้ย ว่าเท่แล้วเท่แล้วไม่คุณสองคนคุยอะไรกันเมื่อกี้
คุณฟังไม่ออกดิคุณไม่เท่ไง
อ๋อเท่ขนาดนี้ฟังออก
ไม่เท่
โอ้โห
ดีดี
อ่ะ
อ่ะไม่ว่าจะเป็นดัสหรือดอนนะครับก็ ผมทุกคนพร้อมแล้วเรามาปล่อย energy กันต่อไปเลยดีกว่าครับ
เสียงครับผมเยี่ยม